ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือถูกๆ สะดวกปลอดภัยเนี่ยต้องร้านนี้เลยนะครับ OverTopup ลิงก์อยู่ใต้คลิป มาเดี๋ยวเราต้องเอาขึ้นขึ้นบวกหกก่อน พอบวกหกปุ๊บ ต่อไปจะขึ้นบวกเจ็ดโอเค เดี๋ยวเราแกล้งมึนไปไปดูอย่างอื่นไปตีอย่างอื่นดีกว่า แกล้งมึนๆหน่อย มีอะไรให้ตีเล่นมั่งชุดเหรอ เออเออชุดชุดน่าน่าสนอยู่นะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้แล้วไง ไอชุดเมอร์ฟี่นี้ไม่ค่อยได้ลง เค วี เอ็ม แล้ว เอามาเอามางัดขึ้นก็ดีเหมือนกันนะ ดูก่อนเช็คก่อนว่าใช้ของเยอะป่ะแปดก้อนเหรอ มีหิน โอเค ไปไปไป ถ้าสมมติว่ามันตีติดเราจะเราจะหันมาตีชุดแทนบ้าง มาแบบนี้ดีกว่า เราจะไม่เบิ้ล เพราะว่าหินตีบวกนี่โคตรเยอะเลย หินตีบวกเลเวลสองนี่แบบเยอะมาก ผมต้องเอาไปใช้บ้าง โอเค เราจะเปิดประเด็นด้วยอะไรดีอะตีเลยแล้วกัน ตีธนูเลย ผมรู้สึกว่าวันนี้เลิกดี วันนี้เป็นวันดี มีความรู้สึกแบบนั้น มันรู้จริงป่ะนะ วิ่งวนให้ บี ซี งงก่อน แล้วเราก็ หวดเลย เอาละ บวกหกมาดิ เบาๆพอบวกหกเบาๆ อือหือเชี่ยเลยบวกสี่ อู้หนักกว่าเดิม บวกสี่มันหล่นง่ายจังอะ รอบที่แล้วก็หล่นไปแล้วบวกสี่ออกเข้าใหม่ก่อนผมว่าผมว่าไม่ใช่ละออกเข้าใหม่ก่อน มันหล่นง่ายไป คลิกเดียว ไม่ได้ลุ้นเลย ย้ำอีกทีไป สรุปซื้อของมาตั้งเยอะไหม <laughs> โดนลูปนรกไม่เอานะ เอาใหม่เอาใหม่ มันแตกไปแล้วไงมันต้องติดแล้วจังหวะนี้ ไป บวกห้าขึ้นมาก่อน เบาๆ เฮ้ย ยักษ์จริง วาร์ปวาร์ปตีไป สูตรบลูทูธไม่เคยทำให้ผิดหวัง หรือเปล่า เออ บวกห้ามาแล้ว โอเค โอเค เราตีชุดต่อเลย ตีชุดต่อเลย เฮ้ย ไม่มีการแตกว่ะ เป็นไรปะเนี่ย ชุดเมอร์ฟี่แหกเป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไรมั้ง เป็นดิ ช่างแม่งตีเลย ช่างแม่ง นี่ไงล่ะ โอ้ย เฮ้ย เชี่ย what the fuck บ้าปะเนี่ย อือหือ ผมมีลางสังหรณ์ว่าแตกแดงแน่ what the fuck ถามจริง จริงปะเนี่ย ถามจริง ชุดเมอร์ฟี่ไปแล้วหนึ่ง อะไรวะ เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะวนกลับมา อันนั้นถือว่าสังเวยไป โอเค ต่อไปเป็นธนู โอ้โห จบกัน เดี๋ยวผมใส่ชุดเมอร์ฟี่อีกตัวหนึ่งล่อแล้วกัน เอาตัวนี้เก็บไปก่อน อ่า ผ้าคลุมมั่ง ดูดิมันจะแตกแดงให้ผมได้สักกี่น้ำเชียววะ อยากจะรู้ ฮะ มันจะแดงสักกี่ทีวะ เออ ไม่ซ่อมด้วย จะบอกให้ไม่ซ่อมด้วย ตังค์ไม่มี หกมาดิ เฮ้ย มาแล้วเว้ย บวกหก เอาเรื่องจัดการสังเวย เมอร์ฟี่ ถือว่าแจ๋วแหวว เอ้ย เอาเรื่องบวกหกแล้วอะบวกหกสองอัน ต่อไปขึ้นบวกเจ็ดละ วันนี้มันวันดีอะรู้สึกได้ <laughs> เอ่อ ผ้าคลุมของจริง บลูทูธ บลูทูธของจริง บลูทูธนี่ติด double เลยนะ ติดสองนะ เห็นว่าบลูทูธนี่ติดสองแล้วนะ เอาเอาเอาดึงได้ปะดึง rate ผมเฉย ดึง rate เฉย เอา คือแบบ ติดบ่อยไปเปล่าเอา ทำทำให้ผมออกเข้าใหม่ไง โอเค ผมออกเลย เออ ผมไม่ตีต่อ ผมออกเลย โดนดึงเสื้อ ผมออกเลย เอาใหม่ เอาใหม่ ไงทำเป็นดึงเสื้อ ทำเป็นดึงเสื้อไง ออกเลย ผมไม่โง่ครับ รอบนี้ รอบที่แล้วพลาดไปแล้วบ่อย เอาใหม่ เอาใหม่ หกเจ็ดเบาๆไปก่อน รอบนี้เราต้องตีอะไรอ่ะ เราต้องตี เราต้องตีอะไรเดียเพื่อนๆคิดว่าไง ธนูทองหรือว่าเราเราควรโยกไปตีเสื้อผ้าก่อนดีไหม ผมมีลางสังหรณ์ว่าจะโดนเอาคืน มีดึงเสื้อผมด้วย ต้องโยกแล้วล่ะ โยกโยกก่อน โยกก่อน อ่า โยกก่อน สรุปเสื้อติด นี่ไง โอเค โอเค รู้เรื่อง ไป แตกไปแล้วรอบนี้ บวกเจ็ดต้องมาแล้วล่ะ เหลืออีกทีนึง มันรู้สึกแบบ ตังหงิดตังหงิดว่ะ ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดว่ะ ขออีกทีนึงแล้วกัน มันตังหงิดตังหงิดยังไงไม่รู้อะ รู้สึกว่าเหมือนจะโดนเอาคืนเร็วๆนี้ จะเอาคืนผมอย่างนั้นเหรอ เอาเสื้อไปก่อน เอาเสื้อไปก่อนละกัน ตังหงิดแปลกๆ สรุปเสื้อติดว่า อ่า ไงตังหงิดแปลกๆ โอเค นี่ของจริงแล้ว ไปของจริง ผมว่าใช่ละ จังหวะนี้ ผมได้กลิ่นของบวกเจ็ด <laughs> ผมรู้สึกได้ ผมได้กลิ่นของบวกเจ็ด มันลอยโชยจมูกมา จัดไป ไม่ต้องงง พี่มาทุกวัน กลิ่นบวกเจ็ดมา เตะจมูกมา ปึ๊บปึ๊บ โอ้โห อ้าว ไม่ติด what the fuck ผมได้กลิ่นความจนว่ะ เออ กลิ่นโชยมาแต่ไกล ได้กลิ่นความจน มาครับ จังหวะนี้มาครับ บวกเจ็ดมาครับจังหวะนี้ เอ้ยเชี่ยบวกเจ็ดติด วู้เรียบร้อย อ่าบวกเจ็ดติด เป็นไงผมบอกแล้วว่าวันเนี้ยวันดี เออ เอาเรื่องวันนี้วันดีผมผมกะและเชียร์ว่ากลิ่นของบวกเจ็ดอ่ะมันลอยมาแล้ว
เหมือนมึงเหวออะ
บวกแปดต่อเลยเหรอใจเย็น อ้าย ตังค์จะหมดแล้วไม่ใช่ไรหรอก โอนก่อนไหมโอนก่อนโอนก่อนไป เฮ้ยขอบคุณโอ้โหรัวๆเลยขอบคุณด้วย ขอบคุณคุณเจด้วยครับโดเนทสองร้อยบาทนะขอบคุณพิกซี่นะครับสมัครสมาชิกสิบเก้าเดือนแล้วนะครับบวกแปดเบิ่มเบิ่มโชว์ไปทีวันนี้วันดีต้องบวกแปดโอ้โหแต่ละคนคลิกสุดท้าย <laughs> พูดเป็นลาง <laughs> พูดเป็นลางแปลกๆเดี๋ยวดิเออเราต้องเล่นตาม step เราต้องมาตีนี่ก่อนเราต้องมาตีอันบวกหกขึ้นมาก่อนใจเย็น โอ้ยตังจะพอไหมตังเหลือสี่แสนเองอะเอาไงดีสักหนึ่งคลิกแล้วกันอ่ะหนึ่งคลิกหนึ่งคลิกพอทักหนึ่งคลิกอันนี้ขึ้นบวกเจ็ดได้เล่นบวกแปดต่อโอเคปะแต่เป็นไปได้ยากมากที่จะคลิกเดียวบวกเจ็ดคือถ้าอันเนี้ยตีบวกเจ็ดติดผมจะฝืนตีบวกแปด เออผมจะแบบโถมตีบวกแปดแต่ถ้าเกิดว่าตีไม่ติดอันนี้ก็ มันก็ไม่มีแล้วอะ ฟืบฟืบฟืบ ไปบวกเจ็ดได้ลุ้นบวกแปดแค่นั้นแหละง่ายๆ easy bro กติกาง่ายๆขึ้นบวกเจ็ดได้ลุ้นบวกแปดไป เฮ้ยเชี่ยบวกเจ็ดสองอัน what the fuck วันนี้วันดี ได้ลุ้นบวกแปดอีกแล้วจริงปะเนี่ยเฮ้ยผมไม่ได้ฝันใช่ปะเนี่ย ใครจะมาตีธนูทองบวกเจ็ดสองอันวะ เฮ้ยบ้าไปแล้ว เฮ้ยดูชัดๆดูให้ชัดๆก่อนบวกเจ็ด อันนี้บวกเจ็ดบวกเจ็ดเฮ้ยบวกเจ็ดสองอันเฉย เอาเรื่อง ไปจัดไปตามคำขอ อ๋อมันอาจจะเป็นเพราะว่าผมบอกว่าเอ้ยถ้าบวกแปดติดผมจะเลิกด่าทีมงาน เฮ้ยสูตรบลูทูธนี่ตีแทบไม่แตกเลยนะสังเกตดูลองนับคลิกดูได้ว่ากี่คลิกอะผมตีแทบไม่แตกเลยแต่ว่าผมไปตีตีล่อนะเออแตกนั่นคือไปแตกเสื้อแทนอะไรเงี้ยแต่คืออาวุธแม่งแทบไม่แตกเลย โคตรเวลิกูดเลย มาช็อตนี้ก็ต้องต้องล่อก่อนเออช็อตนี้ต้องล่อเสื้อก่อนเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลย ล่อเสื้อก่อนเหมือนเดิม เพราะว่าเราเพิ่งตีบวกเจ็ดติดเดี๋ยวมันจะเอาคืนมันจะเอาคืน โอเคแดงรู้เรื่อง เป็นไงเป็นไง เหมือนรู้เหลี่ยมเหมือนรู้เหลี่ยมการตีรอบนี้จริงมันต้องก็ต้องล่ออีกอะ เออ จริงๆรอบนี้ก็ต้องล่ออีกนะแต่ผมไม่ล่อครับผมจะตีเลยเพราะตังค์ไม่มีแล้ว ไป เอาล่ะ คลิกเดียวชะตาชีวิตเปลี่ยน คลิกนี้พลิกชีวิต ไป ขึ้นหรือลงว่าไป วันนี้วันดีครับ วันนี้วันดีไป อ่า บวกแปด โอ้โห เหลือบวกหกอีก โอ้ what the fuck ไม่ได้อะไรเลย สรุปว่าวันนี้ ได้แค่นี้อ่ะ อืม อี พี สอง หมดแล้ว ตังหมดแล้ว โอ้ย จริงอยากตี โอ้ย อี พี สามแล้วกัน ไป แยกย้ายไป <laughs> เดี๋ยวรอ อี พี สามแล้วกัน อันนี้ อี พี สอง ก็เอาบวกเจ็ดไปก่อนขำๆ อี พี หนึ่งนี่ยับกว่านี้เยอะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน